สาธุ มาสวดมนต์ทำวัตรเย็นกันครับ บันทึกไว้เพื่อฟัง หรือไว้สวดก่อนนอนครับ บูชาพระรัตนตรัย Yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato. พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ตรัสรู้ดีแล้วโดยชอบ ข้าพเจ้าขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง Iminā sakkārena taṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าขอบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเครื่องสักการะนี้ Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato. พระธรรมใดอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วโดยชอบ ข้าพเจ้าเข้าถึงพระธรรมนั้น ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรมนั้น ด้วยเครื่องสักการะนี้ Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงดีแล้วโดยชอบ ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์หมู่นั้น ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์หมู่นั้น ด้วยเครื่องสักการะนี้ นมัสการพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ Handa dāni mayaṃ taṃ bhagavantaṃ vācāya abhigāyituṃ pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ ผู้ตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เอง พระองค์นั้น Handa mayaṃ buddhānussatinayaṃ karoma se. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato: มีกิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า Itipi so bhagavā เพราะเหตุอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato เป็นผู้เสด็จไปด้วยดีและด้วยแล้วดี Lokavidū เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้ฝึกบุรุษที่สมควรฝึก ไม่มีผู้อื่นจะยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม Bhagavāti เป็นผู้จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto. พระพุทธเจ้าเป็นผู้ประกอบด้วยพระคุณ มีความเป็นพระอรหันตคุณเป็นต้น Suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto. เป็นผู้มีศรัทธาอันประกอบด้วยพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ และพระกรุณาคุณ Bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro. พระองค์ทรงกระทำหมู่ชนที่ดีให้เบิกบานแล้ว ดุจพระอาทิตย์ทำดอกบัวให้บานฉะนั้น Vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีห์ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้น ด้วยเศียรเกล้า Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกครั้งที่หนึ่งด้วยเสียงกล้าว Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นเจ้านาย มีอิสระเหนือข้าพเจ้า Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระพุทธเจ้าเป็นผู้กำจัดทุกข์ และทรงกระทำซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาเถิด Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. ขออันตรายทั้งปวงจงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น สาธุ Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในพระพุทธเจ้าด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นๆ Kālantare saṃvarituṃ va buddhe.
เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป Handa mayaṃ dhammānussatiṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Sandiṭṭhiko เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง Akāliko เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และได้ผล และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล Ehipassiko เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด Opanayiko เป็นธรรมที่ควรน้อมนำมาใส่ตัว Paccattaṃ veditabbo viññūhīti เป็นธรรมที่ผู้รู้ผู้พึงรู้ได้เฉพาะตนดังนี้ Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo. พระธรรมเป็นธรรมที่ประเสริฐ เพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น Yo maggapākapariyattivimokkhabhedo เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพาน Dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม จากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว Vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐ อันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกครั้งที่สองด้วยเสียงเกล้า Dhammassāhasmi dāso va dhammo me sāmikissaro.
ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นเจ้านายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตแด่พระธรรม Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่จักประพฤติตามซึ่งความที่แห่งพระธรรม เป็นธรรมอันดีนั้นแทว Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา พระศาสดาเถิด Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. ขออันตรายทั้งปวงจงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในพระธรรมพระเจ้า ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va dhamme. เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใดเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด เป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. คู่แห่งบุรุษทั้งหลายสี่ บุรุษบุคคลทั้งหลายแปด Esa bhagavato sāvakasaṅgho. นั่นแหละคือพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo ท่านเป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา Pāhuneyyo ท่านเป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo ท่านเป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน Añjalikaraṇīyo ท่านเป็นผู้ควรกระทำอัญชลีกรรม Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. ท่านเป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto. พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น Yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho. เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก Sīlādidhammapavarāsayakāyacitto. มีกายและจิตอันอาศัยธรรมอันเป็นประเสริฐ มีศีลเป็นต้น Vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ suddhaṃ. ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น ผู้บริสุทธิ์ด้วยดี Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระสงฆ์หมู่ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ.
ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกครั้งที่สามด้วยเสียงกล้าว Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นเจ้านาย มีอิสระเหนือข้าพเจ้า Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระสงฆ์เป็นผู้กำจัดทุกข์และเป็นผู้กระทำซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตามซึ่งความประพฤติปฏิบัติดีของพระสงฆ์ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา พระศาสดาเถิด Saṅghe me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าไหว้ผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. ขออันตรายทั้งปวงจงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในพระสงฆ์เจ้า ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นๆ Kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป สาธุ